ครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ นี่พาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมดีๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ได้หอยนา หอยขมจากตลาดมานะครับ นี่ จากตลาดมาก็เลยเขาเอามาขาย เลยเอามาจะปล่อยสระนะเพื่อน อันนี้นอกจากจะได้ขยายพันธุ์แล้ว เขาก็ได้บุญเนาะนะครับ เอาไว้มันขยายพันธุ์ต่อไป ต่อมาที่มาปล่อยกับสาหน่อยเขาให้ละ ครับ ก็ปล่อยทุกปีก็บ่ค่อยมีเหลือหรอก ก็บ่ค่อยมีอะไรนะ เรียกมีที่อยู่ให้มันนะมันบ่ค่อยมีต่อสั่งนะ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ก็ต้นเหลืองปรีดียาธร โอ้งามขึ้นอยู่นั่นเนี่ย ใช้เวลาปลูกมาแล้วปีกว่า ต้นความหวังเลย ขอให้รอดสักต้นหนึ่ง เดี๋ยวเขาจะ เอามาหอยมาปล่อยนะครับเป็นอุ้ย ต้องใส่บูทนะช่วงนี้ฝน นี่ครับ นี่ก็ได้ปลาหอยเด้อ สาหน่วยหน่อยนี่ นะครับ หวังว่าจะรอดนะก็ให้เขาเกาะน้ำขั้นใดนี่นะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยนะครับขอให้ขยายพันธุ์ หลายๆนะครับ แล้วก็ขอให้ได้มีชีวิตต่อไปข้างหน้านะครับ มา ทำกิจกรรมดีๆก็คือปล่อยหอย ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ หอยที่ซื้อมาก็มีตายบ้างรอดบ้างนะ ตัวใดที่ลอยเนี่ยคือเขาตายนะ เพื่อนตัวใดที่เขาจมเนี่ยเขายังรอดอยู่ ก็ มีตายบ้างรอดบ้างนะธรรมชาตินะ เอาไปซื้อเขามานะครับเพื่อนแบบ ล้าง คุก่อน ช่วงนี้ก็ อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆฝนก็ทิ้งช่วงนะ ไม่ค่อยได้มาบ้านสวนมีภารกิจการงานนี่ก็ได้แวะมาก็เลย เอาบักหอย ที่ ซื้อมาจากตลาดมาปล่อยอันนี้ก็คือเขาตายนะเพื่อนๆในส่วนหนึ่งที่เขา ตายเพราะว่าเขาอยู่นานนะครับ ก็รอดครึ่ง ตายครึ่งนะ คิดว่าประมาณนั้น นะครับ ยังไงก็ขอเขาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับเพื่อน นี่สระหลังเล็กๆนะหลังหน่อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับให้กำลังใจ ติดตามรับชมคลิปด้วยเด้อครับผม นี่วันนี้ก็พามาปล่อยหอยเรียบร้อย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยนี่ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย วันนี้ก็พามาปล่อยหอยนะ ครับ เรียบร้อยนะ สระน้อยๆเดี๋ยวก็ต้องหาอะไรมา บังไว้ นะให้ เขาเป็นที่อยู่ของหอยต่อไป สระน้อยๆนะครับก็เป็นความหวัง เกษตรกรนะครับหลังเล็กๆ <laughs> ข้างบ้านสวนนะครับยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ นะ เดี๋ยววันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีโอกาสแวะมาบ้านสวนเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมดีๆต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ